ทุกครั้งที่ฉันสับสน ค้นหาว่าชีวิตคืออะไร ก็ลึกไปในความหมาย
พี่มีบุญคุณกับผมในเรื่องนี้ ผมเปิดเพลงนี้ในรถยังเป็นรถโตโยต้าสีแดงของแม่นะโคโรล่านะ แล้วผมก็จีบสาวคนหนึ่ง แล้วผมก็เปิดทุกครั้งที่ฉันสับสนขึ้นมา แล้วเขารับรักผม
เลยพูดเป็นเล่นไปละ
ใช่
นี่ล่ะค่ะเพลงนี้นะคะช่วยให้หลายคนลงเอยกันด้วยดี แล้วถ้าใครมีความรักฟังอยู่หวังว่าจะอินเหมือนคุณกวินภพข้างๆดิฉันนะคะ
ฟังแล้วเคลิ้ม
เคลิ้มนะคะกลายเป็นโมเมนต์ดีๆไปแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะนานๆทีนักร้องรุ่นใหญ่อย่างพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วจะมาออกงานอีเวนต์แถมเจอพิธีกรคนเก่งค่ะพี่หนุ่ยพงสุขหิรัญพฤกษ์นะคะที่เป็นแฟนเพลงตัวจริงสารภาพกันหน้าเวทีว่าผมเคยใช้เพลงบอกรักของพี่ปั่นจีบภรรยาตัวเองนะคะก็เป็นอีกเพลงอมตะของเจ้าพ่อเพลงรักกับเสียงนุ่มๆสุดโรแมนติกคืออยู่ในวงการมาร่วม สี่สิบ ปีแล้วล่ะค่ะแต่ว่าดีกรีความหวานไม่เคยลดเลยนะคะก็เป็นรูปแบบการรับงานในช่วงนี้ของนักร้องรุ่นใหญ่ค่ะคือเสียงเนี่ยไม่เปลี่ยนไปแต่ว่างานที่จ้างเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะต่างจากเดิมนะคะโชว์ตามผับบาร์ที่เคยได้สมัยก่อนคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ต้องหลีกทางให้นักร้องรุ่นใหม่แล้วคือพี่ปั่นบอกว่าตอนนี้รับเนี่ยเป็นงานเลี้ยงงานห้องประชุมนานๆทีก็จะมีงานอีเวนต์ด้วยขณะที่การทำงานในนามวงดึกดำบรรพ์บอยแบนด์นะคะกับอาแต้มชวรัตน์นะคะอาตุ่นพลเทพก็จะจำกัดเวทีเน้นเล่นโชว์ตามคอนเสิร์ตเทศกาลดนตรีเพราะว่าจะเป็นการเรียบเรียงเพลงให้เอกให้เป็นเอกลักษณ์ของวงค่ะ เห็นร้องแต่เพลงป๊อปหวานๆก็ยังมีอีกความฝันที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นข่าวก็คือจริงๆอยากทำเพลงแจ๊สนะคะตัวเองอ่ะชอบร้องมากแล้วก็ชอบฟังมานานแล้วล่ะค่ะ
แค่มีคนอย่างนี้สักคน ไม่อยู่คู่กัน ฉันรู้ว่าตัวฉันไม่ต้องการใครใคร
มีหลายคนมากที่เตือนพี่ว่าอย่าไปทำเรามีแนวนะก็ทำอย่างนั้นก็จะบอกอย่างเงี้ยอย่างสมมติพี่อยากจะทำแบบแจ๊ส เฮ้ คนจะชอบหรือเปล่าคนก็จะพูดว่าทำอย่างเดิมมาดีแล้วเขียนเนื้อเพลงเกี่ยวกับความรักแล้วก็ถ่ายทอดอย่างนี้เพราะว่าคนยอมรับเราเขาก็จะพูดอย่างนี้นะแต่พี่ก็ยังแบบมีมีมีความชอบอย่างนั้นนี่เพราะว่าทุกวันนี้พี่มีความรู้สึกว่าพี่ชอบฟังเพลงแจ๊ส แต่แจ๊สเบานะไม่ใช่ฟิวชั่นแจ๊สหรือ funky แจ๊สอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ อ๋อน่าเคยทำเคยทำแต่ว่าอันนั้นน่ะทำเพื่อแบบเหมือนสนองนี้ตัวเองอ่ะ แต่เราก็เราเราก็จะแบบร้องเพลงบางเพลงนี่มันจะแบบคนละเรื่องกับที่เขานั่นอ่ะคนฟังบางแต่แต่แต่มันแปลกนะไอ้ที่เราทำบ้าๆบอๆเมื่อห้าปีหกปีเนี่ยตอนนี้เรามาฟังรู้สึกว่าคนมันเริ่ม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 ชอบอะไรอย่างเงี้ย
Unforgettable.
In every way.
มาร้องโชว์สดแบบนี้คนที่นานๆได้ชมก็อดปลื้มไม่ได้นะคะว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีแหมเสียงเป๊ะเหมือนเดิมล่าสุดก็ตกหัวใจแฟนเพลงรุ่นใหม่ค่ะได้รับเชิญไปออกในรายการ อี ที ซี ชวนมาแจมนะคะทางช่อง YouTube ของวง อี ที ซี งานนี้ก็คอมเมนต์ชื่นชมรุ่นใหญ่กันรัวๆค่ะบอกว่านี่แหละตำนานที่ยังหายใจนะคะลุงปั่นเจ็ดสิบกว่ายังดูเหมือนห้าสิบกว่าแหมเรียกลุงระบาดใจจริงๆคุณผู้ชมบอกว่าเสียงพี่ปั่นยังแน่นเต็มเหมือนเล่นจากแผ่นนะคะบางคนชวนให้เรียกนักร้องร่วมยุคว่าปั่นมาแล้วต่อไปรออุ้ยและวิวันจินดาได้เลยต้องบอกว่าในวัยเจ็ดสิบบวกแฟนๆยังเรียกพี่ปั่นแบบนี้ไม่มีขัดเขินนะคะเพราะทั้ง energy และพลังเสียงเนี่ยไม่ต่างจากเดิมเลยละค่ะ
อ่าถ้ามันทำอะไรอยู่
รู้ไหมครับว่าคนเราเนี่ย
และทำได้ต่อเนื่องนะเหมือนคนที่ออกกำลังกายไปวิ่งอ่ะ
ชีวิต
เคยวิ่งหนึ่งกิโล ก็ยังวิ่งได้แต่อาจจะใช้เวลา
นอนบนเตียง
มากขึ้น
อาจจะนานกว่านั้น
แต่เขายังวิ่งได้พี่ว่ามันเหมือนคนเคยเนี่ยน้องน้องเคยขับรถ แล้วหยุดขับเลยให้คนอื่นมาขับเนี่ยพอน้องจะไปขับอีกทีน้องเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วปวดหัวแล้วจะมอง อะไรต่างๆมันจะมามันจะเปลี่ยนไปอ่ะแต่ถ้าเรายัง ขับอยู่ตลอดเนี่ยนะพี่ว่าทำได้
ดอกไม้ประตูจากกันดินทรายต้นไม้ แก้วน้ำจากชามบันไดโคมไฟที่สวย งาม ขอบ
ส่วนงานใหม่ที่จะได้ฟังกันเร็วๆนี้คือการเจอกันของสองเจ้าพ่อเพลงรักนะคะพี่ปั่นแล้วก็พี่บอยโกศิยพงศ์ค่ะเตรียมอัดเสียงไว้แล้วสองเพลงซึ่งทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้วมีเพลงดังนะคะอย่างเพลงภาพเก่าสมัยค่ายเบเกอรี่มิวสิกอันนั้นก็เพราะมากๆเลยละค่ะ
บ้าง ของ ฉัน